ตัวใหญ่เลยครับ หมานอดสะดุ้งน้อยมันบ่ครับได้นี่ <laughs> สะดุ้งฟังนะครับ
สะดุ้งฟังสะดุ้งฟังออกจากแหมันเขาใส่สะดุ้ง
<laughs> อืม เออสวยงามครับ เบิ้งเบิ้งขนาดปลาครับ สวยงามครับมัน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  <laughs> ครับ วันนี้เรามาลงปลาที่บ้านโนนไฮนะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพี่น้อง ผลงานพี่น้องทางผู้เพิ่นเอาขึ้นครับ
ขายบอก
อ่า
ยังเห็นอยู่ยังว่า
นี่ครับเบิ่งครับ
เจ้าเดี๋ยวไปใส่
ปลาขาวใหญ่
ขายอยู่นี่เราก็ยัง
เอาเข้ากลางมากลางอยู่เลยว่ะเนี่ยพี่น้องตะสั่งมา
เบิ่งปลาขาวใหญ่ครับ
อะไรมาได้ปลาแค่
อ่า
ปลาขาว
ไปครับ
ปลาขาวใหญ่ครับปลาขาวใหญ่
บ้านบ่มีปลาพันมีปลาอยู่ตัวนี้
ใส่สะดุ้งมุเจ้าอยู่ใส่
ปลากระบอกปลาขาว
สะดุ้งใหญ่บ่
เอาปลาขาวก็ได้ตัวนี้นะ
ก็หลายครับ
ปลาขาวก็ได้ มันคนมันกินเหรอ
มันหาที่ปลาหน่อย เรียกเลยตัวนี้
ครับพี่น้องจะได้กะอยากได้เอาเลยนะครับผม
เออปลาน้อยเอาเอาอย่างมาเทละบาทดิหากระมังมาเทนี่เขาเรียก
สวยงามสวยงามครับ
เอ๊ะมาบัว
ปลาขาวก็ได้มันก็ระเบิ่งแต่อยู่หุ่นบ่ทันได้ปลา
มันไปญี่ปุ่นหลังมันเห็นเจ้าปลา
ปลาตองตัวบักใหญ่
แล้วเอาปลาข้าว
เฮ้ยคุณนะครับ
ข้าวน้อยกับว่าพี่ข้าวน้อย
ข้าวตัวใหญ่เฝ้ากินนะพุ่นมันขึ้นมา
มัน
สองโล
เดี๋ยวมันตัวใหญ่จักโลแหม
ไอ้สองโลกลัวอยู่
เอ้ยสอนปลาขายตัวนี้เด้อ
เฮ้ยเบิ่งปลาตองเพิ่น เบิ่งปลาตองไก่เบิ่งปลาตอง
ปลาจะเต็ม
ครับผมสั่งให้นะครับเด้อ
ไก่ครับ ปลาตองไก่ปลาตองไก่
เจ้ามาหมานแท้
ปลา
ได้แบบนี้ครับ
โอ้ย
พออยากกับปลาน้อยลงนี่ไหม
เอาปลาเข้าสั่งให้แมวจักหน่อยนะ
เอาเรียกเอาไปเอาปลาน้อย
ตัวไงครับ อืมปลาขาวตัวนี้แห้งใหญ่
คุยน้ำมาแม่อยู่หัน
ปลามาตัวนี้ปลาทำไมปลาหลายตัวแท้
ปลาข้าวได้ปลาข้าวได้ปลา
ปลาขาวโลจักบาทแม่
โลละสอง
สองโลสี่แม่
สองโล สองโลสี่
ตัวนี้สอง
เอ้ยไปแล้วคุณ
สองโลสี่ตัวนี้
เอาเรียกเลย
เรื่องเลยครับตัวนี้ตัวนี้สองโลสี่เลยนะ
โลเท่าใดล่ะปลาอันนั้น
มาตัวใหญ่เรียกเลย
เนี่ยตัวเนี้ยสองโลสี่
เอาพี่ย้ายถุง
ใส่สวยๆเลยครับ
เออสุดใหญ่นี่หาที่บ่ทุกนี่เออเรียกกันเลยสุดน้อยจัง
พี่น้องเพิ่นซื้อขายกัน
ตามมัน
ปลาขาวโลละห้าสิบครับ
ประมาณนี้นะครับ
หาเสื้อผ้าละ
พี่น้องอ่าท่านเป็น
เป็นน้อยก็จังไปขายเลย
ไว้ลงตึกนะครับพี่น้องครับ เป็นไก่จะมาซื้อน้ำ
สี่สิบสามสิบแปดสิบตัววาย
มันเนาะมันเป็นตะมาหา
บรรยากาศซื้อขายข้างหนองครับ
โอ้ระวังเด้อแม่จะไปเศร้าพักเด้อเจ้าเด้อ
ปลามันมีหยัง
เออมันมีมาอยู่แล้วเด้
สะอ่อนสะอ่อนปลาครับ
พักกันยางด้วยบ่
ยกบ่ทันพอชั่วโมงเลยครับเพิ่นเอาขึ้นมาขายเนี่ย
สองหน่อยให้แม่นะ
เพิ่งลงได้ประมาณสามสิบนาทีครับเต็มเข่งเลยครับเพิ่นเอาสะดุ้งใหญ่สะดุ้งใหญ่ครับนะครับไทยยกก็ยกไทยขายก็ขายครับผม
ใส่อีกจังไงกับพ่อเติม
เอ๊
สวยครับ
มันงามันเต้น เจ้าได้
ตอนลบ
ฟังเบิ่งมันจังหูจัก
ยายไข่แล้วสิกินปลาเนี่ยมาไปหายายไข่มาซื้อปลา ปลาอันนี้
ไม่มีตัวงามสดๆใหม่ๆเลย
ปลากระบอก
ร้อยสองร้อยฮะ
ปลากุ้มครับปลากระบอกปลากุ้ม
เอาจักโล
ใส่สวยๆครับ
บ่ได้ถืออยู่ไหมไง ก็ได้สามตัว
โอ้ยบอกสี่เลยไม่ใช่เลยสดๆร้อนๆเลย
เอาซีโหลดแม่ <laughs>
เอาให้พอเลยแม่ให้พอเลยแม่
เอาสีไปเลยสิ
เลย
เออสวย
ครัวเลย
อืม
ใช่น่ะน้อยบ่
พี่น้องไทยบ้านไหนเนาะอันนี้
โอ้ยมาแต่ไกลอยู่
<laughs>
ทางมุกดาหาร
โอ้เบิ่งป่าเพิ่นครับ <laughs> เบิ่งป่าเพิ่นอืมปลากระแยง
ตัวใหญ่โพดปลา
<laughs> ปลดเป็นปลดครับปลดเป็นปลด อืม
เอา เอาหมกขึ้น
ปลากระแยง สวยงามครับ นี่โอ้ใส่เบิ่ง
เอา
ครับ อืมปาดปลากระแยงปลากระแยง
นี่นี่นี่
ระวังมันปากเด้อ
ปักแล้ว
นี่
อันนี้เอาต้นนี้ออกไหม
สุดยอดเลย มาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางทางหุ่นครับ
อ่าค่อยเคลื่อนไปนะครับเนาะมีจังหวะมีช่องทางนั่นล่ะหาเรือเพิ่นก็
สะดุ้งใหญ่หลายครับมานี่ สะดุ้งใหญ่ประมาณ
ตามที่เห็นนะครับปลาในบ้านหรือว่าเห็น
ยี่สิบ ยี่สิบหลังครับ
หลายอยู่นะครับ ปลาต้องไก่ปลาข้าว เป็นโตบัดนะครับ
พูนครับปูเขาอยู่พุ่นครับ
สังเกตตรงยกพี่น้องเอาขึ้นทางใดเนี่ยนะครับ
โอ้ถูกแล้ว
บ่ครับช่วงบ่ ปลาบ่ทันล่าเด้บ่เยอะเด้ พี่น้อง
เครื่องสะดุ้งใหญ่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
บ่ได้ปลาใหญ่กับปลาน้อยไปน้ำ
ดึงดังดึงดัง
บ่ค่อย
โอ้ โดดแล้ว อ่าถือดีครับ มันได้ปรากฏตัวใหญ่
สะดุ้งโต๊ะนะครับสี่ร้อยบาท
แหฟังครับแหฟังแหฟัง
แหฟังนะครับหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มี
โอ้ได้ปลาคอครับ
ลักษณะสะดุ้งพันเดืองนี่แหละ
แหฟังเพิ่นมานปลาคอ เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
ธรรมชาตินี่นะครับปลาข้าวนะครับปลาข้าวปลาต้องตายนะครับ
เรียบร้อย อ่าหมานนะครับแหฟัง
เราเพิ่งเอ่อเป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาปล่อยแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจหรือว่ามีปัญหาอยากสอบถามนะครับเออ
กูเขาถือปลานวลจันทร์ครับ
สำหรับหมู นะครับหมูก็จะมีสองหนองนะครับรองเฮ้านะครับก็จะเป็นหนองตาโดของบ้านเจียปุ นะครับของตาโด
ปลาตองไก่
แล้วก็มีของหนองไทยแสง นะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นของ
อ่า
เอาสะดุ้งนั่นมาอยู่
เอาสะดุ้งนั่นมาอยู่นี่จังเอา
เอาเป็นเสียงลุงแน่ใจปลาตองไง
ปลากุม ปลากุมปลากุมปลาใสครับปลาตอง
เดี๋ยว ไปเอา ไปเอาอยู่ อันซุปเนี่ยน้อยๆสามโลร้อยทุกคนบ่น่ะ
ขายดิบขายดีครับคุณคนหลายครับบัน มาแล้ว มามามา เบิ่งปลาข้าวพี่น้อง มาดูปลาขาวและปลากระโห้ โอ้ตาย
กินคนอยู่ ปวดที่เป็นตะเห็ดปลาหลายค่ะ
โอ้ปลาคอ
แม่มันนี่ไปยังนี่
ปลากระหูไง
ปลากระโห้ปลากระโห้
โอ้นี่บ่
แต่สักโลเป็นตะไปทั้งบ้านอยู่บ่ไปไปเอาไปโลด
อืม
ฟังเบิ่งเป็นหยัง
สวยขนาดพี่น้อง
สั่งมันก็ได้
เทียบกันกับมือ ปากแดงจอมกอม
แม่จักโลจะไปเอา
หัวสั่น ไปเบิ่งฟังเบิ่งโลดกันสองโลขึ้นเอาไปโลด
ถุงนี่ก็น่ะ สองโลเขาก็ให้ดิ
ปลาข้าวปลากด
มันก็น่ะไปสร้างมันกันน่ะ สร้างเบิ่ง ไปเอานั่งมันน้ำเพิ่นกันน่ะ
โอ้
เป็นจะไปช่างอยู่แม่
ปลา
สี่โลจ้า
สี่โล
ได้
ได้สี่โล
สามโลเก้า
อาจจะได้รางวัล
ใส่ถุงไงเฮาดิปลาหยัง โอ้ยปลาหยังมาตัวใหญ่แท้เอาใส่ถุงกัน ไปไปสร้างมันกันน่ะ อันนี้ปลาข้าวบ่นี่
แม่สี่โล
เออปลาข้าว
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปสั่งเอารางวัลล่ะครับนี่
จะมันถุงหน่อยมันโอ้ยบอกกระเบื้องถุงกระป๋าใส่กันแน่ถั่ว
ถุงใหญ่เฮาบ่มาดิ
<laughs>
ใส่ถุงปุ๋ยแม่
ทางผุนพี่น้องเบิ่งเด้อ ห้องวายๆน้ำกันหูยเบิ่งหัวมัน สิบ่แปดโลอยู่บ่ตัวนี้ เบิ่งไกลๆปลาขาว สะดุ้งฟังครับสะดุ้งฟังปลาขาวตัวบักใหญ่ บ่หกกับแปดละรุ่นนั้น โอ้สะอ่อนพุ่นเดี๋ยวไปใกล้ๆเสือเหลืองๆนั่นป่าได้ครับนั่นบ่เป็นคนนะครับป่าได้ครับนั่น เฮ้ย เบิ่งครับเบิ่งครับเพิ่นมาสั่ง หกโลหกโล หก สุดขาดครับหาโลครึ่ง ห้าโลครึ่ง ห้าโลครึ่ง ห้าโลครึ่งครับปลาชะโดตัวนี้
บ้านไหน ตะเคียน ตะเคียนบ้านคำเป็นทอง
<laughs>
ห้าโลห้า ห้าโลห้าครับเจ้าให้ปลา
ปลารางวัลครับ
ปลาชะโด
น่าสิเป็นรางวัลที่หนึ่งของน้องนี่นะครับปลานี่
นี่เป็นตอนหน้าให้ผมมีปลาตองตาย
บรรยากาศมองนี่เพิ่นซื้อขายปลาครับ
ปลาข้าวนะครับ แต่ที่นี่เห็นจะดูแล้วสองตัวนะครับ ตัวก้อนนี่ก็สามโลเก้า
บรรยากาศซื้อขายปลา
ตัวนี้หาโลห้า
คนหลายครับวันนี้
นะครับ คุณพ่อครับหาโลละบาทครับ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
คุณพ่อครับ หาโลละบาทนะปลาชะโดนะ
เออสวยงามครับเบิ่งเบิ่งขนาดปลาครับ สวยงามครับมัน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  <laughs> อ่าปลาโด
รอชะโด
จากโลนี่ประมาณสี่โลเนาะห้า สี่สี่หรือห้า เบิ่งครับโอ้ยสวรรค์ น้องนี่บ่บวชครับมีแต่ผู้ได้ ปลามาอยู่มากินมาขายครับ หมานอดสะดุ้งน้อยมันบ่ครับได้นี่ <laughs> สะดุ้งฟังนะครับ
สะดุ้งฟังสะดุ้งฟังออกจากแหแม่นเขาใส่สะดุ้ง
<laughs> อืม สะดุ้งด่างนี้นะครับเพิ่นได้เมื่อกี้นี้
นะอันนี้นะ
<laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับ
ไปพาน้องไปห่มมันแดด
สะดุ้งเสือเหลืองนี่นะครับที่เราถ่ายเมื่อกี้หันอยู่ฟังทั้งพุ่นนะครับย่างมาให้เบิ่งฟังทางนี้เลยครับอันนี้ ปลาก็ยังถือเรื่อยๆนะครับ เบิ่งเบิ่งครับของบรรยากาศ ปาด
มันบาทละห้าโล เจ้าขึ้นนักเรียนแล้วนี่
ปาด
จับดัง
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ปลา
จับสองมือ
โอ้ยบอกขึ้นมา ไงลงมาใส่โลด มันถือดินแหม่มันถือดินแหม่ไปอย่างมันถือดิน
บ่ยามถือกิน
อืม
เอาแต่สั่งมาสั่งในน้ำเร็ว
กะละมังใหญ่บ่มีบ่
อู้ปลาตองปลาตองไงปลาข้าว แหฟังก็ได้นะครับปลา
ตัวกายไงก็สองตัวตัวนี้
ไก่น้อยมีวะโอ้ยพอดีตัวนึง
เขากล้องเนี่ยเขากล้องโอ้
ฮะ ปลาข้าวแมลงนี่ตัวปลาตองน้อยตัวเดียวก็พอ
รุ่นโลกกว่า งามบื้ออยู่นี่พุ่นเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยมัน
ก็แม่นตัวเนาะตองกายกับตัวใหญ่กันเนาะ
โอ้มันใหญ่ออกแล้ว
เอาเอาไปได้ก็ว่าบ่ได้ว่าด้วยหรอมีสองตัวอยู่
สวยงามสวยงาม
เอาไปสั่ง
ซอยเพิ่นยกพี่น้อง
เห็นนั่นยาวมาก
เตรียมเจ้าได้
นัก
อะไรรางวัล
ปลาตอง ปลาตองปลาขาว
แม่นแม่น
มีแต่ผู้ใดมันมันครับมื้อนี้ คืนนี้ดีครับพี่น้อง
เอามาก็สิเอาอีก บ่แม่นก็จะไปปิ้ง
เชิญปลามันก็เอาขึ้นปลาปลาขึ้นมาขายครับ
ปิ้งแม่นี่
คนก็คึกคัก ครับปลาขาวไง ยาวประมาณเมตรหนึ่งหมดแล้วครับตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว ปลา
ป่ามาป่าจะไปไรอยู่
สองปลาน้องนี่พี่น้องเลย ทุกคนได้ได้หลาย ปลาขาว
เจ้านี่บอกเจ้า
แต่เราโอ้โมแมน
บ่ทันราคาจะยังไงอย่างเท่เลยว่ามันจะมาบ่มีถุงบ่มีถุง
คนสื่อกระไรพี่น้อง น้องนี่ คนสื่อบ่ขาดสายเลยครับ นี่เป็นผลงานของคุณปู่เรานะครับ มาดูกันนะครับ ขนาดนี้ปองขาดด้วยนี่ อันนี้ขนาดว่ามีปองขาด โอ้ขี้ดินไหม ขี้ดินไหม
ยังปลานั่นเด้ จอกดิ ถ้าจอกตัวนั้นของเนาะ กระซ้ำของจอกของ
อืม เดี๋ยวในเถิด
กินมันดิ เดี๋ยวแล้วเขาจะเห็น เฮ็ดอะไรไม่ก็เด้อ พอเฮ็ดไหมแล้วล่ะ
อ๋อบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดใหม่เด้จ้ะนี่เพิ่นเฮ็ดแต่เฮ็ดจ้าเฮ็ดมาแต่แล้วมันบันทึกคนออกของอันนี้
เอาปลากุ้มให้แน่
มุนเบิดแล้ว
โยมมาจอดเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไหม
ป้าจอกป้าจอกบ่ได้จ้า วีวีนี่เธอที่ได้กินนะ
เอาจอกกับมานั่งเอาออก ไปครับ
ตะเพียนน้องเจ้าของ
สามโลพอดีครับ
อ้าว
เอาปลาหนูปลากุ้ง
แองหุ่นสามโล
ซ่อนหลายถุงคนสิให้
เอามาสร้างผิดเลยแม่ ไม่ถึงสองโล โอ้สองโลสาม
นี่ไง ก็แบ่งมาถุงนี้
โอ้ยตาย
ได้แล้วจ้าได้แล้ว
เอาไปอีกตัวหนึ่ง
โอเคแถมนะจ๊ะ
โอ้โอ้โอเค
แถมไปเลยแม่หนึ่งร้อย อันนี้ก็ได้แล้วจ้าเอาออก
รถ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  ดูรถด้วย
มันไปหลายแต่เดี๋ยวก่อน
ถ้าตัวไปแล้วก็เอาออกไป
เพราะว่าเอาให้เอาของแม่มาใส่ เอาพ่อสามป่ะ
ตัวน้อย
เอาพ่อสามมาป่ะ ใช่เหรอเด้ล่ะนั่นอีกเครื่องรถเท่าเดียวกันเลยสาม
นะ
อาหาให้แล้วมันพ่อสามโล
ไปยังประกุมบ่
รถล่ะ
เก็ตเก็ตเนี่ย
เอาด่วนเข้าไปอีกเขาไปอีก
สองสามตัวนี่หันน้ำกัน
สามเซนกว่าจ้า
รับทรัพย์รับทรัพย์ ขอบคุณครับ
อีกนิดหน่อยจ้า
อีกสามสี่ตัว
ออกได้เบิดเลยอายุแก่
ไม่ได้หัวขาดด้วยตัวกลุ่มตัวนึง
โอเค อันนี้เหลือเฟือแล้วพ่อ นี่มาหาที่บาทบ่
เงินสะพัด หมดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันนะครับบัดนี้ อันนี้ปลาที่ จงไว้เฮ็ดกินนะครับ เป็นปลาจอกปลานางครับ ครับมากินข้าวนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กับช่อง เฮ็ดสุแนว นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ